แต่ว่า วันนี้ตื่นขึ้นมา อ้าว ฮัลโหลทุกคน โอ้ยแม่จ๋ารู้สึกว่าเหมือนเป็นคนลวงโลกยังไงก็ไม่รู้นะคะ เหมือนเป็นคนลวงโลกรู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้วันนี้ตื่นขึ้นมานะคะ สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกท่านทุกคนพบเจอกันวันนี้ในช่อง แม่จ๋าพาเพลินตื่นมาวันนี้กับความที่รู้สึกผิดเหลือเกิน รู้สึกผิดนะ รู้สึกเหมือนเอ้ยเราพูดจาอะไรเหมือนเป็นคนลวงโลกนะ นะพูดจาแม่จ๋านี่พูดจาเหมือนเป็นคนลวงโลกนะนะเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะนะความรู้สึกแบบนี้เลยจริงๆนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนหลายๆคลิปนะคะที่ผ่านมานะคะที่ผ่านมาคลิปหิมะนะคะเมื่อเมื่อวานนี้ก็ยังยังยังได้พูดอะไรในคลิปที่แล้วอยู่นะนะแม่จ๋าจะบอกว่าเป็นคลิปส่งท้ายเป็นหิมะส่งท้ายปีแล้วนะคะเป็นหิมะปิดท้ายรายการจะไม่ตกอีกแล้วนะคะพูดอยู่บ่อยๆจะไม่เห็นอีกแล้วจะไม่ตกอีกแล้วปีนี้นะคะน่าจะเป็นหิมะส่งท้ายรายการปิดท้ายฤดูกาลแล้วนะคะ เนาะแต่ว่า วันนี้ตื่นขึ้นมาอ้าว หิมะก็ยังตกอยู่ทุกคนนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวไปดู ตื่นมาวันนี้ก็หิมะตกอีกแล้วนะคะแม่จ๋าไหนเธอบอกว่า หิมะเธอจะหมดแล้วไง winter นี้หิมะจะไม่ตกแล้วไงที่เดนมาร์กนะคะน่าจะเป็นหิมะปิดท้ายรายการแล้วแล้วทำไมวันนี้ยังตกอยู่ <laughs> มีความรู้สึกผิดเหลือเกินนะคะเหมือนแม่จ๋าพูด ลวงโลกยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน <coughs> หิมะยังตกอยู่เลย นะคะ มาค่ะนะคะไม่เป็นไรเนาะเล็กๆน้อยๆนะคะเล็กๆน้อยๆอย่าว่าแม่จ๋าเด้อนะนะ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็กับบรรยากาศสโนว์ขาวๆหิมะกำลังตกนะคะก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนอีกเหมือนเดิมค่ะนะคะเอาเอาบรรยากาศขาวๆมาฝากทุกคนอีกเหมือนเดิมเนาะนะเดี๋ยวพอมันหมดหน้าหนาวแล้วเราก็จะไม่ได้เห็นแล้วแหละทุกคนนะขาวๆแบบนี้เนาะรอดูอีกทีกันก็ปีหน้าหน้าหนาวหน้าเลยเนาะนะคะเดี๋ยวเราก็จะผ่านพ้นฤดูหนาวไปนะคะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิกันแล้วนะคะนะวันนี้นะคะมันก็ เป็นความสวยงามอีกอย่างนึงนะคะเป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งเนาะนะคะไม่พลาดนะคะแม่จ๋าก็จะไม่พลาดที่จะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะทุกคนนะนะคะดูกันกี่รอบกี่รอบก็ยังชอบนะคะแม่จ๋าก็ยังชอบแม่จ๋าก็คิดว่ามันสวยนั่นแหละนะคะถึงเอามาฝากเพื่อนๆทุกคน นะคะเห็นว่ามันสวยนะคะก็เลยอยากเอามาฝากให้เพื่อนได้ดูด้วยกันเนาะนะคะมาแบ่งมาปันมาแชร์กันดูเนาะนะคะมาเพื่อนเอ่อที่อยู่ ทางอื่นๆนะคะก็โพสต์ก็ถ่ายลงมาแชร์ให้กันดูค่ะนะคะมาแชร์ให้ให้กันดูแบ่งปันนะคะให้กันดูให้กันเห็นเนาะนะคะวันนี้ก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะกับหิมะขาวๆในวันนี้ที่ประเทศเดนมาร์กจ้านะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ เอามาฝากทุกท่านทุกคนเนาะนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่นะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่จ๋าด้วยจ้า